君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming Girl 忘れないで。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเล่นเกมผีกระสือกันนะคะ คือเกมนี้เลยค่ะ เออวันนี้เราจะมาเล่น กับสุดน้ำปีศาจโหมดปานกลางแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรเอาวันไหนดี ง่ายแล้วกัน เป็นคนชอบเล่นง่ายก่อนนะ อ่ะ เริ่มกันเลย
แอปแอนิเมะฟรีที่ดีที่สุด
แบบหนึ่ง โอเคมาแล้ว เมื่อกี้มันโฆษณาอะไรไม่รู้นะคะทุกคน อ่ะ เล่นเลย เกมง่ายๆร้านนี้ก็ง่ายๆเลยก็แค่มีอะไรนะ อาหารให้สุนัขเนื้ออ่ะ ถ้าเจอมันก็แค่โยนเนื้อให้มันเนี่ยง่ายๆนะคะ ชอบตัวนี้สุดเพราะมันง่าย ตอนนั้นจะชวนเพื่อนเล่นแต่เพื่อนแบบบอกว่าน่ากลัวน่ากลัวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลย <laughs> อันนี้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอน นอนไม่หลับ เก็บอายนะคะ เก็บอายเพื่อดูผีค่ะว่าผีมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตัวเลขอีกแล้วเหรอ เก็บผงนะคะ เก็บผงเงินให้ครบสิบสองอันนะคะ เราจะกล้าหาลุยค่ะทุกคน โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย อุ้ยตกใจหมด เดี๋ยวดีนะคะที่เราเข้าห้องกันอีเวน คลิปนี้อาจจะมีคำไม่สุภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบ โอ้คนไม่ชั้นบน ไม่ค่อยชอบเลย แต่เราก็กล้าท้าลุยนะคะทุกคน <laughs> กล้าท้าลุยไว้ มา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 อยู่ อยู่ตรงไหน โยนอาหารแน่เลย เราว่านะ ไม่เจอมันก็เข้าห้องไปเลยค่ะ แบบไม่ต้องลังเลเลยนะคะ แต่ก็กลัวนะ มันก็แอบเข้าห้องได้ปะเนี่ย มันมีด่านหนึ่งที่เราไปแหย่มันมันเข้ามาได้เฉยเลยอะงงมาก เฮ้ยจะแหกปากโวยวายเลยนะนะ ลงไปแล้วมันลงไปแล้วแล้วก็ โลนะโลอุ้มนะคะโลเลยนะคะถ้ามันมาถ้ามันไปก็เดินเลยค่ะ นะ เราไม่อยากเล่นกับผีกระสืออะเพราะว่ามันไม่รู้อะมันรู้สึกแบบน่ากลัว เราไม่แบบ จะเก็บเงินซื้อไงซื้อด่านใหม่ อ่าโอเคนะคะเฮ้ยไม่เอา ว้ามันไปปักอยู่ข้างล่างแต่ยังไงเราก็ต้องหาทางออก นี่เห็นไหมทางออกและหลบหนีนะคะข้างบนนะ อ่ะมามามา อ่ะมาลุกมา <laughs> ล่าสุดล่ออาหาร มา อย่าไปกันนั่ง รอ โอ้ยหมาตัวนี้นี่ มันไปแล้วนะ อย่ามา กับสแกร์ใส่นะถ้ามันอ่าเรา นี่เห็นไหม อ้าวเจ็ดอันเหรอ อ่ามาเป็นทางเลยอ่ะกินเข้าไปนะ <laughs> กดไปก็เราก็ทำแบบนี้เป็นประจำให้มันอ่ะ อ้าว แม่ไปกดโลน่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราไปกดโลนะ จะไปแย่มันเมื่อกี้มันก็ไปกดโดนนะผู้คน ตาต่อไปเราเล่นกับผีกระสือมากนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่นกับสองตัวติดเลยนะคะมันจะแบบไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็มีแต่อะไรไม่รู้ โอเคมาแล้วเมื่อกี้เออติดบั๊กไปหน่อย ติดบั๊กนะ เฮ้ยมันโหลดช้ามากทุกคนเราต้องอดทนรอๆไปนะคะ แบบ ทุกคนเมื่อกี้มันค้างเราต้องกดออกและเล่นใหม่ <laughs> เราต่อไปเราจะเล่นกับผีกระสือนะคะโหมดง่ายนะคะโหมดง่ายนะคะนี่ผีนะคะไม่เล่นผีชาลีหรอกมันโกหกมันขี้โกง ทะลุรูปภาพได้แม่งโคตรขี้โกงเลย เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากซึ่งนั้นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดีสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมาแล้วเพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแค่นี้แหละ <laughs> จะอ่านทำไมวะ ผี เราว่านะผีเล่นยากที่สุดจะเป็นผีชาลีอ่ะ ตอนที่เราไม่ได้ไอไอสุนัขปีศาจอ่ะเราก็ว่า ผีกระสือก็ง่ายแล้วนะ พอมีนั่นไอสุนัขปีศาจนั่นแหละง่ายไปเลย <laughs> อย่างงง มันมีมันมีรอบหนึ่งที่เราเล่นหมดไม่มีสิ้นสุดอ่ะเราได้หุงตั้งสองร้อยยี่สิบห้าหุงเลยยังจำได้เลยเนี่ย เล่นกับไอสุนัขปีศาจอ้าวเอ้ยค้าง ทุกคน ค้าง ทุกคน ปักทุกคนแบบ ทุกคนเมื่อกี้มันแบบค้างมากอ่ะทุกคนเมื่อกี้แบบค้างจริงจังนะ แบบแบบค้างไปเลยอ่ะแล้วเลยก็ต้องเล่นใหม่อ่ะเนี่ยมันจะแบบ เล่นได้อีกเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่ามาท้าอะไรนะอย่ามาท้าแบบไม่ใช้อายเนี่ยไม่เอานะไม่ใช้นะถ้าไม่ใช้ดวงตานี่คือกูตายแน่คุณ ตายแน่ คลิปนี้เราไม่จะไม่เอาเสียงจริงของเรานะ เออก็แสดงว่าเสียงผีก็ไม่ใช่เสียงจริงๆโอ้โหรีบเข้าห้องก่อนเลยผีกระสือ คือเขาใช้ซันซิลนะคะผมนางสวยมากค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ให้เห็นนะคะเพราะว่าโง่นี้มันไม่สามารถกินน้ำยาได้ ทุกคนอาจจะงงว่าเราอยู่ตอนไหนเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเราอยู่ตรงนี้เออนี่ไอ้ตรงเล็กๆเราก็งงโอ้ย ตายเหอะไอ้สวยกระสือหน้าโง่ โอ้โหเสียง เสียงน่ากลัวมากฮะอันนี้เรา เออทำ เราจะไม่เปิดเสียงจริงๆของเรานะคะว่าเสียงของจริงๆของเราคือเสียงแบบไหน ทุกคนเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะทุกคนต้องไม่ลองเล่นเอ็นว่ามันแบบยากแค่ไหน ไม่เอาไม่เอา เออมันจะไปยังอ่ะมันลงไปข้างล่างละ โอเค รีบ นางแบบปากฉีกน่ากลัวมากค่ะแม่ เก็บดวงตาชั้นชั้นสองมันจะมีแค่ เจ็ดอันใช่ไหม โอเค เราจะไม่ เร่งรีบนะคะเราจะไม่เร่งรีบ ถ้าเจอผีมาก็ค่อยกดอ่ะกดวิ่งอ่ะไม่เรื่อยมากเราอ่ะ ว้ายไปกด ตกใจเปิดไฟเองตกใจเอง เออขอดวงตาเออ ขอดวงตาหน่อยครับ เราเล่นแบบไม่ต้องเกรงกลัวเลย แต่ความจริงก็ในใจแอบกลัวนะห้ามเราเล่นแบบนี้แสดงว่านี่เรากลัวนะ ถ้าเราแบบกล้าทานอีกก็คือแบบเราก็กลัว จะเปิดทำไม โอ๊ย ตกใจ เออดีไปทางนั้น ค่อยๆไปทีละห้อง <laughs> ค่อยๆแบบเล่นแบบเนี้ย มาแล้วมันมาแล้วได้ยินเสียงมันอยู่ เออ เฮ้ยดวงตาเหลือแค่สองอัน ทำไมด่านนี้แบบดวงตาน้อยจังเลย มันถึงมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงเราเหรอ โอ้โหเรากลัว อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะแบบ ทุกคนเราไม่ไหวแล้วเราต้องใช้ดวงตาเพิ่มทุกคนเมื่อกี้ฉันไปไปดูโฆษณามาเพื่อเอา ดวงตามาเพิ่ม <laughs> เราไม่ได้ขาย เออมันเป็นมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหลูชาน่าด้วยอีกแฮะ เฮ้ย กูไม่กลัวเลยแล้วกู มัน ฆ่าแล้ว ทุกคน น่ากลัวมาก น่ากลัวมากผี น่ากลัวมากคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะถ้าแสบ intro ของเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมันไม่ได้แสบนะก็เปิดแบบปกติแล้วนะ ไม่เหมือนกับคลิปคนอื่นนะคะว่าเขาจะเปิด intro ดังไหม โอ้ยพูดผิดพูดถูก จบเพียงเท่านี้นะคะคลิปนะ อยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะยกเว้น Free Fire นะ Free Fire ไม่อยากเล่น Among Us ก็ได้ Among Us ชอบเล่น Among Us ให้เราเล่น Among Us ก็ได้นะ เฮ้ยตอนนี้เราสามารถซื้อผีตัวนี้ได้เลยผีชาลี ผีแม่มดก็ได้แล้วแต่ เราไม่อยากซื้อ <laughs> เปลืองตังค์ อือแบตเหลือหกเปอร์เซ็นต์นี่ฮะสุดยอด คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。